สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาในเกม CYGNI All Guns Blazing นะครับผม เป็นเกมอะไรเรามาดูกัน อ๋อ เป็นเกมยานยิง ว้าวเลย อ้าว สังเกตดีๆนะ เมื่อกี้เห็นเครื่องเกมเปล่า ของ เอ็น อี ซี นะ พี ซี Engine นี่เอง ไม่รู้ใครรู้จักบ้างนะ เกมนี้ออกมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะ ผมลืมเล่น วันนี้กลับมาเล่นพร้อมทุกคนเลย กราฟิกน่าจะใช้ Engine เดียวกับ Nier Automata นะครับ ว้าวเลย ว้าวเลย แค่เปิดตัวก็ว้าว โอ้ มีมูฟวี่ด้วยนะ เอ๊ะ มันเหมือนมีอะไรพุ่ง พุ่งเข้ามาในโลกนะ เมื่อกี้เห็นไหม ไอ้ข้างบนเนี่ย เนี่ย มันเหมือนบุกเข้ามาบนโลก นี่ตัวเอกของเรานะครับ เป็นผู้หญิงนะ โอ้ย นี่มันยานอเวนเจอร์แล้ว โห ดนตรีนี่แบบสุดเลยนะ ดนตรี อื้อหือ โอ้ โอ้ย โอ้โห อันนี้ผมเล่นแบบ free play นะ อมตะนิรันดร์กาล โอ้โห คนดูดูดิ จะไปหลบกันยังไง โอ้โห สาดใส่กันมา อย่างไม่ยั้ง โห แต่ภาพสวยจริงอ่ะ นี่ผมปรับสุดเลยนะ อัลตร้า โอ้ย อยากจะบอกว่าต้องใส่หูฟังนะ อันเนี้ยนะ อื้อหือ ดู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 เขาใส่แล้วขนาดเราอยู่นี่ ยังยิงมาอยู่ในวงล้อมอีก เออเรียบร้อยโอ้โหเกาะแตกพอเกาะแตกเสร็จลูกน้องบินเข้ามาใส่อีกโอ้โหยังกับยุง อืม โอ้โห ยิงกันให้ยับอืม ฉากสวยมาก คนดู เออเห็นใน Steam ก่อนหน้านี้นะมีให้ มีให้เล่นฟรีนะแจกฟรีเลยเกมนี้นะ ใครตอนนั้นได้ไปก็คุ้มเลยโอ้โห โอ้โหตัวนี้อย่างกับปูเลยโอ้โห โอ้โหคนดูดูดิมันไม่ให้เราพักเลยนะพอเราระเบิดตัวข้างหน้าไปเสร็จไอตัวเนี้ยบินเข้ามาใส่เราใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห นี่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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหส่งลูกน้องมาอีกไม่หยุดไม่หย่อน เนี่ยไอ้เครื่องนี้แน่เลยตอนที่เมื่อกี้เปิดตัวที่มันพุ่งชนเราอ่ะ เนี่ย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  โหภาพสวยมากอ่ะคนดู คือเหมือนเอเลี่ยนมันบุกโลกเรานะ โอ้โหดนตรีแบบเหมือนออกรบจริงเลยดนตรีเนี่ย เฮ้ยน่าอะไรอ่ะที่พื้นอ่ะ อ๋อเหมือนเติมพลังงาน อะไรกันเนี่ย นี่เรามีทหารราบด้วยนะของ กองทัพโลกเรา กำลังบุกเข้าไปแล้วโอ้โหดูดิข้างล่างก็ นัวกันข้างล่างมากันแบบ ยกทัพกันไป ข้างบนนี่สาดใส่กันอย่างเดียว โอ้โหไวมากอ่ะ โอ้ย โอ้โหคนดูดูดิ คนดูดูดู นี่มันออกมานี่ โอ้โห นี่ชีวิตจริงเจอเอเลี่ยนแบบนี้ไม่รอดนะผมว่านะ โอ้โหมันไวมากเลยอะสมกับเป็นเอเลี่ยนจริงๆอะคือมันแบบไม่ไม่ปราณีเลยอะมาถึงก็จับยิงเราอย่างเดียวเลย แล้วนั่นตัวอะไรอีก เฮ้ยมันออกมาจากพื้นแล้วโอ้โหหน่วยทหารราบเราก็ยิงกันแบบ โหมันออกมาแล้วนะมันเหมือนคล้ายๆกับตัวอะไรอะยุงวะเนี่ย หน้ามันเหมือนยุงเลยนะโอ้โห โหสวยมากอะคนดู โอ้ยอย่างใหญ่ ภาพสวยมาก หวายโดนเข้าไปอย่างนี้ก็ไม่เหลือ อ่าอ่านี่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  โอ้โห โอ้ยนี่ถ้าเล่นปกติก็ไม่รอดแล้วโดนไม่กี่ทีก็สู่ขิด ไปแล้วหนึ่งมือมันไปแล้วมือมันไปแล้วโอ้โห ไปแล้วไปแล้วสองแขนแล้ว โหมันเปิดบาเรียเลย มันเปิดชิลเลย โอ้โห โอ้โห ดูดิมันเหมือนขังเราไว้เลยอ่ะมันโอ้โห เฮ้ยนี่เหมือนในหนังเลยนะคือแบบ โอ้โหดูมันใส่แล้วดิ โอ้โห มันแบบมันบุกแบบกะทำลายล้างโลกเลยอ่ะ นี่ระดับภาพยนตร์เลยนะคนดู กราฟิกนี่แบบ สุดเลยนะเนี่ย โอ้โห ทหารราบของเราก็ ใส่กันไม่ยั้งนะข้างล่างนะถ้าดูกันนะระเบิดกันเละข้างล่างอ่ะ นี่เราต้องระเบิดไอ้ตัว แขนมันก่อน อ่าเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง อุ้ยลงไประเบิด นี่แขนนี่อีกแขนนี้แขนนี้ไม่จบไม่สิ้น ใส่ไม่ยั้งเราใส่ไม่ยั้ง ระเบิดไป บึ้มไปบึ้มไป บึ้มเรียบร้อย ผมยิงแต่ missile ใส่มันเลยนี่ไง เอาเด้เอาเด้ โอ้โหนี่ไปสร้างหนังได้เลยเนี่ยโอ้โห เอาเฮ้ยมันปิดมันปิดแล้วมันปิดประตูบ้านแล้ว มันปิดเลยฮะ เฮ้ย หนีเว้ยเฮ้ย มันหนี มันหนีครับ โอ้โห หน่วยทหารของเราก็ตอนนี้กำลังบุกเข้าไปแล้วนะครับ นี่นี่นี่ข้างล่างเนี่ย เอาออกมาต่อเลย โอ้โห โอ้โห มันไม่ให้เราพักจริงๆฮะ แหลกเลย คุณดู เมื่อกี้แหลกเลยอ่ะ โอ้โห แหลกหรือว่าโหลดก็ไม่รู้นะเมื่อกี้นะ โอ้โห เพราะมันเหมือนจะเข้า เข้าในยานแล้วนะ เหมือนโลกเราถูกโจมตีนะครับ โอ้โห โอ้ ทหารเราบุกเข้ามาในยานเขาแล้ว ข้างล่าง กองทัพโลกเราก็ไม่ธรรมดานะ บุกเข้ามาแล้ว บุกเข้าไปครับพี่น้องครับ บุกเข้าไปเลย อืม โอ้โห เดี๋ยวบนฟ้าผมจัดการเอง อันนี้ที่ดูกันอยู่ตอนนี้นี่คือช่อง เอ่อ putnicha นะครับ ยังไงฝากไปดูในช่องกันด้วยนะ เอ่อ มีทั้ง Roblox แล้วก็เกมคอนโซล อื้อซ่าเลย ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วย โอ้โห โอ้โห ดูดิ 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 ออกมาทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีพักเลยนะ โอ้โห อืม โอ้โห ดูสิ ดูสิ ข้างล่างอ่ะ อื้อหือ นี่เราก็ยิงไปช่วยข้างล่างกันน่าดูเหมือนกันนะ โอ้โห โอ้โห ดูดิ เขา เขาใส่อะไรมากันยุบยับเลยวะเนี่ย โอ้โห ไอ้อย่างนี้มันจะไปหลบได้ยังไงเนี่ย คือมันเป็นระเบิดแบบ กระสุนไข่ปลาเลยอ่ะ โอ้โห มาเป็นร้อย โอ้โห ดูดิ โอ้ย ยิงกันยับ โอ้ โอ้โห โอ้โห ยังกับยิงพลุเลยอ่ะ นี่ถ้าไม่ได้ missile นี่รอดยากเลยนะครับ missile เรายิงไปนี่คือแบบ ถึงตัวเลยอ่ะ โอ้ โอ้โห เนี่ยเขาออกมาทีกันแบบ ไม่ได้ออกมาแบบบินลอยๆเหมือนเกม shooting อื่นๆนะ คือเขาบินออกมาแล้วเขาก็สาดใส่เราเลย ยิงเลย เนี่ยมาอีกแล้ว น้องปูจ๋ามาอีกแล้วข้างล่าง โอ้โห เหมือนปูเลยนะ โอ้แต่ดีไซน์ยานอะไรเขาสวยหมดนะ ล้ำๆเลยอ่ะ อื้อหือ โอ้โห เฮ้ย ผ่านแล้ว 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 เอายังอีก อื้อหือ โอ้โห เฮ้ย นี่ยิงกันจนเหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่หมดไม่จบง่ายๆ นี่กองทัพเราบุกมาถึงข้างหน้าแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ นี่ไง โอ้ กองทัพโลกเราก็ดุเดือดเหมือนกันนะเนี่ย ไล่ต้อนมันไปแล้ว อ๋อ เหมือนเรา ไล่ต้อนเขาสำเร็จนะ เอ้า มาอีกแล้ว เขามีเวลาให้เราพักด้วยนะ คือ คือให้พักนิ้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นไม่ ไม่ได้พักอะไรเลยอ่ะ แบบมาถึงก็ใส่กันอย่างเดียวเลย เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ โอ้โห สวยมากเลยคนดู โอ้ย อะไรมาเนี่ย อะไรเนี่ย เบลเลอร์เบลล่าเลยผม โอ้ย โอ้โห มันมีประจุไฟแบบดูดเราด้วยนะ เป็นแสงเหมือนสายฟ้ามาตะกี้เนี่ย เอาเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ มันดึงก้อนหินขึ้นมาแล้วก็เอามาทำให้ระเบิดใส่เรานะ เอามาเป็นโล่หินน่ะ โอ้ ไอเดียดีมากเลยครับ โอ้ เหมือนเราสู้กับเอเลี่ยนจริงๆนะเนี่ย มันแบบ มันตระการตาไปหมดเลยอะ เอาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง บึ้บไปเลย โอ้ ลงไปเลยบอลลูน อุ้ย โอ้โห สวยมากเลย โอ้โห ฉากระเบิดสวยมากเลยอะ ตะลึงเลย ตะลึงเลยคนดู โอ้โห ฉากระเบิดเมื่อกี้สวยมากเลยนะ อ่ะ มีมูฟวี่นะ
We never thought they'd wake. As sudden as it was, and without warning, we managed to hold our ground.
เฮ้ย เหมือนเราชนะไหม เหมือนเราชนะนะ ยกที่หนึ่งเรา ชนะไป ยกที่หนึ่ง
We stopped the initial advance.
ยกที่หนึ่ง
But it's early to celebrate. The threat is too great.
โอ้โห ดูดิ เอาไปเลยเต็มสิบ เกมอะไรกันล่ะเนี่ย ทำไมมันสวยขนาดนี้ภาพ เดี๋ยวนะ คนดูดูดิ นี่ เมื่อกี้เพิ่ง stage หนึ่งนะ หายใจหายคอกันแทบไม่ได้เลย แล้วนี่มีตั้งเจ็ด stage โอ้โห เดี๋ยว ผมจะเล่นทีละ stage นะ แต่ทีนี้คือวันนี้จะพอแค่นี้ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเป็น stage สอง เป็น episode สอง นะ ยังไงฝากติดตามช่อง putnicha นะครับ มีเกมมากมายให้ดูนะ อย่าลืมเข้าไปดูนะ แล้วก็กดติดตามให้พวกเรา แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์และกดแชร์ให้พวกเราด้วย ฝากด้วยนะทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใน stage สอง เราจะมาดูกันว่า stage สองเนี่ยภาพจะขนาดไหน แล้วก็ศัตรูเนี่ย จะอลังการแค่ไหน ยังไงติดตามให้ได้นะ เจอกัน episode หน้า วันนี้สวัสดีครับ